สวัสดีครับ ครั้งนี้ครับเราก็จะมาพูดกันในเรื่องของ Ampere Law ครับ ก็คือมันคล้ายๆ Gauss Law ครับ แต่ Gauss Law คือมีประจุภายในแล้วเราสร้าง surface ขึ้นมาข้างนอกใช่ไหมครับ ฉะนั้น Gauss Law ของเราคือ integrate E dot dA เท่ากับ Q in ส่วน epsilon ศูนย์ถูกไหม ก็คือเราสร้างพื้นที่ผิวเกาส์เพื่อมาครอบ Q ถูกไหมครับ ถ้ามี Q ข้างในก็ก็จะเป็นมีค่าถูกไหมครับ แต่ถ้าไม่มี Q ข้างในแน่นอนครับเป็นศูนย์ เช่นกันเดียวกันครับ Ampere Law ก็คือ มีกระแสข้างในครับ แล้วเราสร้างสร้างผิวแอมแปร์ก็คือสร้างผิวแอมแปร์ขึ้นมารอบที่มีกระแสครับ ฉะนั้น Ampere Law ของเราคืออะไรครับ ก็คือ integrate B dot ds เท่ากับ mu ศูนย์ i โอเคครับ มันมาจากอะไร มันมาจากที่ว่า integrate b dot ds เนี่ยครับ มันก็คือ b คงที่ถูกไหมครับ b คงที่ตลอด ก็คือมันเป็นบวกลบตี้ อ่า แล้วก็ integrate ds ถูกไหมครับ ซึ่งมันก็คือ mu ศูนย์ i ส่วนสอง pi r และ ds ของมันก็คือเส้นรอบวงของผิวแอมแปร์ก็คือสอง pi r เหมือนกัน ถูกไหมครับ เนี่ยครับ r โอเคครับ ฉะนั้นมันก็จะได้ mu ศูนย์ i ออกมา อ่า กลายเป็นสมการนี้ก็คือ Ampere Law โอเคครับ ฉะนั้นกรณีที่เหมือนกับเกาส์ครับ ถ้ามันมีประจุเป็นศูนย์ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้ากระแสไหลตรงนี้แต่เราไปครอบตรงนี้ครับ มันก็เป็นศูนย์เหมือนกัน เพราะข้างในนี้ไม่มีกระแส โอเคนะครับ ถ้าเกิดเราครอบอย่างนี้ มันก็จะได้แค่ตรงนี้ ถูกไหมครับ อ่า แต่มันจะยาก โอเคครับ ฉะนั้น Ampere Law ของเราก็คือ สร้างผิวขึ้นมา ล้อมรอบ ซอสที่รอบๆแหล่งกำเนิดของสนามแม่เหล็กครับ ที่มีกระแสอยู่ข้างในครับ สมมุติครับ ถ้าเรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่างครับก็คือเส้นลวดเนี่ยครับ รัศมี R ใหญ่ โอเคครับ เส้นลวดรัศมี R ใหญ่ ยาวมาก มีกระแส I วิ่งนะครับ เขาอยากรู้สนามแม่เหล็กทั้งข้างในเส้นลวด แล้วก็ข้างนอกเส้นลวด โอเคครับ อ่า ซึ่งมันกระจาย มันมีกระแสเนี่ยครับ ที่วิ่งเนี่ยครับ มันกระจายสม่ำเสมอข้างใน โอเคครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเราหาข้างในข้างนอก เรามาดูข้างนอกก่อนครับ ข้างนอกคือ R มากกว่า R ใหญ่ ถูกไหมครับ ก็คือ เราสร้างขึ้นมา ล้อมรอบตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็คือ r ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้คือ r ใหญ่ ถูกไหมครับ r มากกว่า r ใหญ่ ผิวตรงนี้ถ้าเรา integrate มาครับ b ds เท่ากับ mu ศูนย์ i ถูกไหมครับ ฉะนั้นแน่นอนตรงนี้มันครอบ i ทั้งหมดอยู่แล้วใช่ไหมครับ ถ้าครอบ i ทั้งหมดเราไม่ต้องไปอะไรมากมายครับ ฉะนั้น b ของเราก็จะเป็น integrate ds ถูกไหมครับ แล้วก็ mu ศูนย์ i dot กันก็คือ cos theta โอเคครับ ฉะนั้น b คงที่ครับดึงออกมา ก็คือ b มันคงที่ในรอบรัศมีเดิมครับ ds ds รอบนี้ก็คือสอง pi r ถูกไหมครับ รอบของ Ampere loop ที่เราสร้างขึ้นมา ก็เป็นสอง pi r เท่ากับ mu ศูนย์ i ฉะนั้น b ของเราจะได้เป็น mu ศูนย์ i ส่วนสอง pi r ถูกไหมครับ ที่ r มากกว่าหรือเท่ากับ r นั่นเอง r ใหญ่ โอเคครับ แต่ถ้าที่ถ้าเกิดเราดูข้างใน เราสร้างขึ้นมาข้างในสังเกตนะครับ ถ้าผมสร้าง r เท่านี้ i มันจะได้แค่ข้างในถูกไหมครับ ถ้าผมสร้าง r ใหญ่ขึ้น สร้าง r ใหญ่ขึ้น i มันก็จะเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ ฉะนั้น Ampere loop ข้างในเนี่ยครับ ที่เราสร้างให้ r เล็กเนี่ยครับมากขึ้นเรื่อยๆจนเท่ากับ r ใหญ่ i ข้างในมันจะเปลี่ยนแปลงขึ้นเรื่อยๆถูกไหมครับ มันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ฉะนั้นเราสามารถหาได้ว่า เราสามารถหาได้ว่า ถ้าเกิดเราดูทั้งหมด ถ้าเกิดพื้นที่ทั้งหมด อ่า ถ้าเกิดพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยครับ มันให้กระแส I ถูกไหมครับ ก็คือพื้นที่หน้าตัดทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็น pi r กำลังสองเลย มันให้กระแส I แต่ถ้าเป็นพื้นที่ r เล็กใดๆ ที่เราสร้างขึ้นมา มันจะให้กระแส pi r กำลังสอง i ส่วน pi r ใหญ่กำลังสองถูกไหมครับ มันก็จะกลายเป็น r กำลังสองส่วน r ใหญ่กำลังสอง i ถูกไหมครับ ไอ้นี่คือ i prime หรือว่า i ที่ Ampere loop ใดๆ โอเคนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้ที่มันดึงออกมาได้ครับ ก็คือสมมุติถ้าเราสร้าง loop ถ้าเราสร้าง loop สมมุตินะครับ ถ้าเราสร้าง loop ขึ้นมาปุ๊บ ds ของเราคือตรงนี้ถูกไหมครับ ds ของเราตรงนี้ db ก็คือตรงนี้ ฉะนั้นแน่นอนครับมัน db กับ ds มันขนานกันครับ cos ศูนย์ก็เลยเป็นหนึ่งแล้วก็ดึงออกมาได้ โอเคนะครับ อ่า แต่ละจุดก็จะเป็นอย่างนี้ครับ db ds มันขนานกันหมดครับ โอเค ฉะนั้นเราจะได้ว่าถ้าข้างในครับที่ r น้อยกว่าเท่ากับ r ใหญ่ ก็จะได้เป็น integrate b dot da เท่ากับ mu ศูนย์ i ถูกไหมครับ ซึ่ง i ที่เราครอบก็คือตัวนี้ถูกไหม i prime ก็จะเป็น integrate b dot d มันมันอ๋อไม่ใช่ da ครับ ds หลง <laughs> ds ds โอเคนะครับ เท่ากับ mu ศูนย์ r กำลังสองส่วน r ใหญ่กำลังสอง i ถูกไหมครับ ซึ่ง b แน่นอนมันคงที่แล้วมันขนานกันอยู่แล้ว เราก็ดึง b ออกมา ไอ้นี่ก็คือสอง pi r ใดๆที่เราสร้างขึ้น ถูกไหมครับ มันคือ r ใดๆที่เราสร้างขึ้น มิวศูนย์ r กำลังสองส่วน r ใหญ่กำลังสอง i ฉะนั้นเราจะได้ b ตรงนี้ออกมาเป็น มิวศูนย์ i ส่วนสอง pi r ใหญ่กำลังสองแล้วก็ r ถูกไหมครับ อ่า ไอ้นี่คือ b ข้างนอก ไอ้นี่คือ b ข้างใน ฉะนั้นถ้าเราพลอตกราฟออกมาครับ อันนี้ b ไอ้นี่ r ถูกไหมครับ ที่ r เท่ากับ r ใหญ่ โอเคครับ สังเกตว่าข้างในมันเป็นไง b กับ r เล็กแปรผันตรงกันใช่ไหมครับ มันเหมือน y เท่ากับ mx ไอ้นี่คือ slope ถูกไหมครับ ไอ้นี่คือ slope มันก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้ ถูกไหมครับ และคราวนี้หลังจาก r ก็คือรอบนอกออกไปครับ รอบนอกออกไป ก็คือ mu ศูนย์ i ส่วนสอง pi r ฉะนั้น b มันแปรผกผันกับหนึ่งส่วน r ถูกไหมครับ เฮ้ย แบบ b แปรผกผันกับ r ครับ หรือว่า b แปรผันตรงกับหนึ่งส่วน r ถูกไหมครับ ตรงเนี้ย ฉะนั้นมันก็จะมันจะกลายเป็นยังไงครับ ก็คือยิ่ง r มากขึ้น b ลดลง ถูกไหมครับ ยิ่ง r มากขึ้น b ลดลง อ่ะ ฉะนั้นเราจะได้กราฟของสนามแม่เหล็กออกมาครับ ของในเส้นลวดที่มีกระแส I วิ่งนะครับ ทั้งภายในและภายนอกมีสนามแม่เหล็กเท่าไหร่ ก็ตามนี้เลยครับ โอเคครับ ก็ครั้งนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ